Oh, รายงาน tak sudah lagi. Hmm. Eh. Assalamualaikum. Oh, Mek, ni dia buat รายงาน sekolah ni. Kena serta petang ni dah ni. Ha. Oh, ya serta petang ni dah. Ha. Apa nak sudah ni? Ha. Apa lagi nak kelak ni? Ha. Ya, Assalamualaikum.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Oh, รายงาน banyak benar อาจารย์จะอาจารย์สั่ง Oh. Ah, banyak gini. Tak sudah ni. Saya lah.
นี่ยังนี่ยังมีคนอยู่อีกเหรอเนี่ยฮะ
ครับ
มันจะค่ำแล้วนะครับ มันจะค่ำแล้ว
ครับผม ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ เพราะว่าต้องทำรายงานอาจารย์ให้ส่งวันนี้ครับ
นี่เป็นเด็กใหม่หรือว่าอะไรเนี่ยเรา
ใช่ครับผม คือผมอาจารย์ให้ทำรายงานให้ให้เสร็จภายในวันนี้ครับ
แต่มันจะมืดเลยนะครับ
ขอขอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับพี่
ไม่รู้อะไรใช่ไหม ห้องนี้เนี่ยขอบอกนะ ต้องรีบกลับเลยนะ ก่อนมืดนะ
ครับ
คงไม่รู้ว่าที่เนี่ยเคยเกิดนะ เคยเกิดคดีฆาตกรรมนะ และมีคนตาย ไม่อยากให้อยู่ดึก
ครับผม
มีคนเคยเจอเยอะแล้ว รีบกลับนะครับ รีบกลับก่อนมืดนะ นี่เย็นมากแล้วนะ รีบไป
ครับผม
นี่เตือนไว้ก่อนนะ รีบนะ
ครับ
กลับมาอย่าให้เห็นนะ
เฮ้ยพาโรงมาขู่แบบนี้ เสียละ อุ้ย อุ้ยเอาแล้วไง เอาแล้วไง อุ้ย
สักครู่ค่ะคุณวิทย์ ตอนนี้นะคะมีการแจ้งข่าวด่วนมาค่ะ เป็นข่าวว่าพบศพนักเรียนชายนะคะ ในโรงเรียนดังค่ะ
โหพบศพนักเรียนชาย
ใช่ค่ะเป็น
ตอนนี้ทีมงานมีข้อมูลอะไรให้พวกเราสองคนไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ทีมงานนะคะ รีบแจ้งมานะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังติดต่ออยู่นะคะ
ตอนนี้นะครับตามข้อมูลล่าสุดที่เราทราบมานะครับทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศณโรงเรียนดังแห่งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่ทราบเลยว่าเป็นประเทศใดนะคะตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังติดตามกันอยู่ค่ะคุณวิทย์
ครับ
เฮ้ย ไอ้หนู หนูเอ้ย ตื่นได้แล้ว ไอ้หนู ประตูโรงเรียนจะปิดแล้ว กลับบ้านได้แล้ว
อ๋ออ๋อครับผมครับ ขอบคุณมากครับป้า
ปิดก่อนแล้วนะครับทุกคน โอเค พี่เมย์ครับครับ ตากล้องเองครับ พี่เมย์เองครับตากล้องครับ
อะไรอ่ะเฮ้ยไปเช็คไฟเช็คไฟเช็คไฟหน่อย เฮ้ยคน ไม่จ่ายค่าไฟเปล่า
เหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าเราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับเราไม่ควรจะกระทำต่อเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ และในวันนี้เนี่ยแพมอยากจะขอบอกเลยค่ะ อุ๊ย คุณวิทย์เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทีมงานครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ทีมงานแจ้งด้วยนะคะ
ผมคิดว่าบางทีอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ก็ได้
ไม่นะคะ เพราะว่าตอนตอนเมื่อสักครู่นี้เช็คไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีมงานครับโท
ด่วนเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง on air สดอยู่นะคะ
ทีมงานขอช้อนมางัดปากนะครับเดี๋ยวกัดลิ้นตัวเองครับ ทำเป็น